เรามาดูคำศัพท์ของเพลงกดดันกันนะคะคำว่ากดดันเนี่ยเรียกว่า ยาลี่ Y A เสียงหนึ่ง L I เสียงสี่อ่านว่ายาลี่แปลว่ากดดัน แล้วในเนื้อเพลงของแอมเสาวลักษณ์เนี่ยที่เขาร้องว่าเคยเธอเคยบ้างไหม ภาษาจีนพูดพูดว่าหนี่เฉิงปู้เฉิงจิงกั้วคำว่าเฉิงจิงก็แปลว่าเคย กั้วนี่ก็เน้นเขาย้ำอีกทีว่าเคยเหมือนกันคำว่าเคย C E N G เสียงสองเฉิง เฉิงจิงก็ C E N G เสียงสอง J I N G เสียงหนึ่งเฉิงจิงแปลว่าเคย เฉิงจิงกั้ว G U O เสียงสี่กั้ว เฉิงจิงกั้วเธอเคย เคยเธอเคยบ้างไหมอืมต้องเป็นทุกข์ทุรนทุรายเพราะใครสักคนคำว่าต้องก็คือ ปี้ซรี B I เสียงสี่ X U เสียงหนึ่งปี้ซรีทุกข์ก็คือท่งขู่ T O N G เสียงสี่ K U เสียงสามท่งขู่แปลว่าทุกข์ทุรนทุรายก็คือเจียวจีปู้อัน J I A O เสียงหนึ่ง J I เสียงสอง B U เสียงสี่ A N เสียงหนึ่งเจียวจีปู้อันก็คือทุรนทุราย ใครสักคนก็ E ก็เหยิน Y I เสียงหนึ่ง G E เสียงสี่ R E N เสียงสอง E ก็เหยินใครสักคน ร้อนรนอย่างนี้เจ้อย่างเจ้าจีเจ้อย่างแปลว่าอย่างนี้ Z H E เสียงสี่ Y A N G เสียงสี่เชื่อย่างอย่างนี้เจ้าจีร้อนรน Z H A O เสียงสอง J I เสียงสองเจ้าจีร้อนรน เคยเธอเคยหรือยังหนีเฉิงจิงกั้วมา ก็บอกพิมพ์ไปแล้วนะ ต้องผิดหวังเสียใจให้ใครที่ใจไม่จริง ผิดหวังเรียกว่าซือว่าง H H I เสียงหนึ่ง W A N G เสียงสี่ซือว่างเสียใจก็ซังซิน H H A N G เสียงหนึ่ง X I N เสียงหนึ่งซังซิน ให้ใครที่ใจไม่จริงก็เก่ยแปลว่าให้ G E I เสียงสามเก่ยใจไม่จริงก็ผู้เฉิงซินเตอ B U เสียงสี่ปู้เฉิงซินคำว่าเฉิงซินแปลว่าจริงจริงใจนะเด็กพอเราพูดว่าใจไม่จริงก็ผู้เฉิงซินเตอ C H E N G เสียงสอง X I N เสียงหนึ่งผู้เฉิงซินเตอ D E ไม่มีเสียงคือละไว้ว่าคนที่ใครคนที่ใจไม่จริงเงี้ยนะอืมกับสิ่งลวงๆที่เจอวี่เต้าเจอ Y U เสียงสี่ D A O เสียงสี่วี่เต้าชีเพี้ยนลวงลวง C Q I เสียงหนึ่ง P I A N เสียงสี่ชีเพี้ยนชื่อฉิงสิ่ง H H I เสียงสอง H H I เสียงสี่ Q I N G เสียงสองชื่อฉิงกับสิ่งลวงๆที่เจอวี่เต้าชีเพี้ยนชื่อฉิงจำทนที่มันเลวร้ายลงไปทุกทีจำทนก็ในนี้ก็จะเรียกว่าเฉิงโซ่ C H E N G เสียงสอง H H O U เสียงสี่เฉิงโซ่ ที่มันเลวร้ายลงไปเย่ไหลเย่ ไหวซื่อ Y U E เสียงสี่เย่ไหล L A I เสียงสองไหลเย่ไหวซื่อคำว่าไหวซื่อก็เลวร้ายก็ H U A I เสียงสี่ H H I เสียงสี่ไหวซื่อเลวร้ายลงไปก็เซี่ยชี่ X I A เสียงสี่ Q U เสียงสี่เซี่ยชี่เฉิงโซ่เหมยชื่อเหมยชื่อแปลว่าทุกที M E I เสียงสาม C I เสียงสี่เหมยชื่อเฉิงโซ่เหมยชื่อเย่ไหลเย่ไหวซื่อเซี่ยชี่จำทวนที่มันเลวร้ายลงไปทุกทีไม่มีหนทางแก้ไขก็ไม่มีก็เหมยโย M E I เสียงสอง Y O U เสียงสามเหมยโยหนทางก็ปั้นฝ่า B A N เสียงสี่ F A เสียงสามปั้นฝ่าแก้ไขซิวไก่ X I U เสียงหนึ่ง G A I เสียงสามซิวไก่ต้องเจ็บต้องช้ำที่เรานั้นมันโง่ไปเย่าท่าเย่าท่งเย่าเปยหน้าหัวเหมือนไทเปิ้ลเดอคำว่าไทเปิ้ลนี่แปลว่าโง่ไปคำว่าท่งก็คือเจ็บคำว่าเปยก็คือช้ำอยากหลีกให้ไกลยังหลีกไม่พ้นเสียงเหวียนหลีเหวียนหลีก็คืออยากหลีกให้ไกลยังหลีกไม่พ้นก็ปู้เข่อปี้เหมียนนั่นแหละคือความกดดันน่าจิ้วซื่อยาลี่เตอที่ฉันต้องทนต้องเจอสือหัวปี้เยินปี้เจี้ยนอ่ะขอบคุณที่รับชมและฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย